บทเรียนแรกครับจะเป็นบทเรียนเกี่ยวกับความเป็นมาของตัวชี้วัดประสิทธิภาพโลจิสติกส์ครับสาระจริงๆก็จะให้ความหมายเกี่ยวกับโลจิสติกส์ความหมายการ supply chain นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับกิจกรรมโลจิสติกส์มีอะไรบ้างเราจะแสดงถึงความสำคัญของมันว่ามันสัมพันธ์กันยังไงบ้างตัวที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือนะครับเราอยากให้รู้ว่ากิจกรรมหลักๆที่นำเข้าสู่ตัวชี้วัดโลจิสติกส์มีอะไรบ้างครับ คำว่า ลดต้นทุน คำว่า เพิ่มรายได้ คำว่าเพิ่มกำไรเนี่ยนะฮะนี่ทุกคนต้องแสวงหา ธุรกิจไม่มีเถ้าแก่คนไหนหรอกครับที่ทำธุรกิจอยากเจ๊งน้อยมากไม่มีเลย ด้วยเหตุนี้เองครับผมก็เลยมามันนี่ให้ความรู้ดีกว่าและ LPI ครับมายังไงครับการวัดผลดำเนินงานโลจิสติกส์เนี่ยที่จริงเราเกิดมาเราก็มาตั้งกันนะครับถ้าเป็นทั่วๆไปจะมีวัด3ด้านครับ ถ้าเราวัดต้นทุนตัวเองไม่ได้ไม่มีทางรวยครับไม่มีเพราะมันต้องกดต้นทุนลงเสมอ ต้นทุนที่พอดีอะครับไม่ใช่ว่าหมายถึงต้นทุนต่ำจนยอดขายหายไม่ใช่ตัวสำคัญที่สุดเนี่ยก่อนเปิดประเด็นนะครับไปดูสต็อกเลยผมจะดูสต็อกก่อนเสมอเลยทุกงานครับไปที่ไหนก็ดูสต็อกก่อนว่ามันพอดีไหมผมไม่ได้หมายถึงไม่มีสต็อกนะมีสต็อกแต่สต็อกต้องพอดีสต็อกพอดีคืออะไรครับมันพอการขายระดับบริการไม่หายเพราะโลจิสติกมันวัดจริงๆแค่3เรื่องเรื่องแรกคือต้นทุนเรื่องที่2คืออะไรครับคือเรื่องของ lead time ฮะ lead time ก็ lead time ทุกเรื่อง lead time ในการซื้อ lead time ในการขนส่งในการคลังในการเก็บสต็อกในการรับของคืน ต้องมาอย่างนี้เลยถ้าเราวัดเวลาได้มันสั้นเวลาลงได้สัก1นาทีสักก็มันก็จากเคย10เหลือ1มันก็คือลด 10% ละต้นทุนหายไปละพอต้นทุนหายไปปั๊บอะไรผลครับก็ lead time พอเสร็จปั๊บนะสินทรัพย์ถูกใช้คุ้มค่า สินทรัพย์ก็จะเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆไปครับถ้าเราบริหารไม่ได้ก็ไม่เกิดประโยชน์ครับนี่คือเรื่องสำคัญก่อนนะครับต้องเรียนทุกท่านว่าที่ผมเปิดประเด็นเพราะว่า1ต้นทุนต้องวัดได้เสมอ2เวลาต้องวัดได้ทุกกิจกรรมครับวัดไม่ได้คือตายนะครับมันหดเวลาไม่ได้ เพราะว่าโลจิสติกเนี่ยก็คือเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าคืออะไรนี่ผมยังเป็นประเด็นนะครับตัวที่3ครับความน่าเชื่อถือครับมาแล้วครับ การตลาด ถ้าเราสามารถส่งของให้เต็มจำนวนแล้วครับตรงเวลาตามออเดอร์ได้เนี่ยนั่นแหละลูกค้าจะครองใจลูกค้าอยู่ มาดูโลจิสติกก่อนคืออะไรครับแต่ก่อนผมไม่รู้ตอนนั้นขายของให้ Procter & Gamble ประเทศไทยครับขายชั้นวางสินค้าปีหนึ่งก็เป็น200ล้านเนี่ยโลจิสติกเนี่ยจะทำให้เรารวยได้ยังไง โอ้ตอนนั้นตอบไม่ได้ครับเลยต้องไปหาเรียนตอนนั้นไปเรียนโท inter business ครับเรียน MBA เลยมันก็ตอบโจทย์ไม่ได้ครับที่ไปเรียนที่อังกฤษกับอเมริกาต่อเพราะมันตอบไม่ได้จริงๆพอวันหนึ่งฮะที่ผมไปเรียนอังกฤษปั๊บเนี่ยเอ๊ะมันง่ายว่ะศัพท์นี้มันง่ายคือเคลื่อนย้ายจัดเก็บเอง จาก sourcing จากแหล่งจัดซื้อหาผู้บริโภคอ๋อมันง่ายละมันคือ physical flow พอพูดอย่างนี้ปั๊บหัวใจเอ้ยมันง่าย รู้ไหมผมตอนผมเรียนโทเขาจะไม่ทำวิทยานิพนธ์ประเทศไทยเป็นโมเดลครับ เป็นโมเดลเลยผมก็เรียนผมก็ส่งการบ้านนะครับ ที่รุ่นนั้นก็จะมีไม่ค่อยมีใครใส่ใจเรียนอ่ะผมก็สนใจเรียนผมก็ตอนแรกเมืองไทยนะถ้าลดต้นทุนธุรกิจประมาณฮะ15%โอ้โหดีใจมาก ทุกคนยินดีดีใจเลย พอจริงๆพอเราไปทำจริงเนี่ยอาจารย์ผม professor ไม่ให้ผ่านครับไม่ผ่านแล้วผมก็ทำมาเรื่อยๆ50%ก็ไม่ผ่านมาถึงจนจบที่ 158%ครับลดต้นทุนทั้งบริษัทเลย ผมต้องยุบคลัง ผมต้องรื้อถอน DC ผมต้องทำจิปาถะผมต้องเอาคลังมาให้คนอื่นเช่า ผมต้องซื้อด้วย lead time สั้นด้วยวิธีการซื้อทุกรูปแบบครับวิธีการผลิตทุกรูปแบบ การส่งมอบทุกรูปแบบคลังทุกรูปแบบขนส่งเอาทุกอย่างเลย โอ้โห ทั้งโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งกระบวนการ ทั้งไอทีทั้งองค์กรปรับหมดเลย มันนี่คือการรื้อทั้งหมดเลย จริงไหมฮะโลจิสติกส์จริงลดได้เป็น100กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ มันไม่ใช่ว่าลดอยู่ๆองค์กรจะลดได้แค่ 15%ไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับมันคือ physical flow จาก physical flow ปั๊บเนี่ยง่ายๆครับ ผมอธิบายง่ายๆครับอาจจะต่างท่านอื่นนิดนึงนะครับแต่ความหมายเดียวกัน ถ้าเรามองครับใน supply chain หนึ่งเนี่ยนะครับจะเกี่ยวข้องตั้งแต่ supplier ครับผู้ขายโรงงานเราเอง ศูนย์กระจายสินค้าค้าปลีกจนถึงลูกค้าครับนี่คือเขาเรียก supply chain supply chain คือทุกคนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเรานี่แหละมันง่ายๆครับไม่ได้มีอะไรพิเศษพิสดารมาก ก็มี supply chain ภายในกับภายนอก ภายในก็คือทุกฝ่ายครับในบริษัทเราเนี่ยฝ่ายจัดซื้อฝ่ายผลิต ฝ่ายส่งมอบคลังขนส่งฝ่ายขายการตลาด ฝ่ายบัญชีกันทุกคนที่อยู่ในองค์กรเราเนี่ยเขาเรียก supply chain ภายในองค์กร แต่พอเราเชื่อมหา supplier เชื่อมหาลูกค้าปั๊บมาทันทีครับนี่ external supply chain ละเขาเรียก integrated external supply chain ง่ายๆก่อนนะครับ มีความสุขเลยพูดแบบง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราเดินปั๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะเดินด้วยความง่าย มันจะเดินไม่ยากมันจะเดินยาก ทีนี้การเดินเก่งไม่เก่งครับ พอ supply chain จะเกิดคุณค่าไหม คุณค่าต้องเกิดจากทั้งต้นทั้งภายนอกภายในครับ คือกิจกรรม supply logistics เยอะมากนะครับ มีตั้งแต่ forecasting การพยากรณ์บรรจุภัณฑ์การจัดซื้อการผลิต ไม่ใช่ขนส่งครับ นิยามคนส่วนมากคิดว่าเอ๊ะการทำโลจิสติกส์มันขนส่งมันไม่ใช่ครับ มันคือทุกสิ่งมันขนส่งขาเข้ากำจัดของเสียการเคลื่อนย้าย material handling ในโรงงาน การคลังสินค้าคงคลังขนส่งขาออกมาครบทีมครับ วางแผน network ด้วย จนถึงการบริการลูกค้าครับนี่ฮะนี่คือความหมายของกิจกรรมโลจิสติกส์มันใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าใจปั๊บตัวหายนะอยู่ไหนครับนี่ครับตัวรอยต่อของการสื่อสารครับนี่ครับ ถ้าเราสื่อสารมีข้อมูลไม่ดีครับ รอยต่อกิจกรรม 2 ตัวจะอ้วน จะใหญ่จะกรอบเยอะนั่นคือลงทุนตัวตึกทันทีเลย อย่างเช่นครับ เราวางแผนขนส่งขาออกไม่ดีนะครับ กับสินค้าคงคลังไม่ดีผลกันอะไรครับ สต็อกเยอะ สต็อกเยอะคือโกดังใหญ่ เพราะฉะนั้นต้องถามว่าสต็อกเท่าไหร่ก็สต็อกพอดีไง ผมไม่ได้หมายถึงว่าทำธุรกิจแบบไม่มีสต็อกอาจจะไม่ใช่ครับยังไงก็ต้องมีโตโยต้าก็ต้องมีครับ มีสต็อกหมด คือสต็อกพอดี บางเรื่องที่มันต้องเก็บก็ต้องเก็บเพราะ lead time ซื้อยาวก็ต้องเก็บบ้าง เพราะฉะนั้นเวลาเราทำสื่อสารพอดี กรอบสองกรอบนี่ครับมันจะชนกันพอดีครับ ชนกันพอดีก็คือสต็อกจะบางเฉียบเลย คือมีน้อยมากครับจนพื้นที่โกดังยุบลงครับ เพราะฉะนั้นเคสเหล่านี้ต้องเข้าใจว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ยเราจะสื่อสารกันยังไง เราจะเคลียร์คดีกันได้ยังไงนะก็เคลียร์เรื่องราวยังไงบ้างเอ้ยรอยต่อถึงจะดี ข้อมูลต้องไหลยังไงบ้าง จากตัวนี้มาครับกิจกรรมมันเยอะจริง พอกิจกรรมเยอะจริงเนี่ยดูครับผมแต่ในของกองโลจิสติกเราเนี่ยจะทำกิจกรรมแค่ 9 ตัว จากที่ผมพูดเมื่อกี้ประมาณราวกว่า10 17 กิจกรรม แต่ตอนนี้ฮะเราเอาหลักๆก็แล้วกันนะครับ กิจกรรมโลจิสติกของกองโลจิสติกเราจะประมาณสัก 9 เรื่อง ก็วางแผนการพยากรณ์นะครับ การให้บริการลูกค้านะครับ แล้วก็การจัดซื้อการบริหารสินค้าคงคลัง การสื่อสารพวกนี้ไอทีล้วนๆ order processing ครับ ซื้ออย่างไงจัดซื้ออย่างไงถึงจะรวดเร็วนะครับ การยกขน material handling บรรจุภัณฑ์ครับ การขนส่ง การเลือกที่ตั้งโรงงานและคลังสินค้า นี่เรื่องใหญ่นะครับ อีกตัวหนึ่งครับโลจิสติกย้อนกลับมีทั้งหมด 9 เรื่อง เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราเนี่ยไม่เข้าใจโลจิสติกไม่เข้าใจความหมายมัน ไม่มีตัวชี้วัด มันก็จบด้วยธรรมชาติ แต่ถ้าเราวัดได้ครับ แต่ก็หลายครั้งครับ รู้ไหมครับ งานพวกนี้จะสำเร็จได้เนี่ยไม่ได้ง่ายครับ เพราะว่าการตัดสินใจองค์กรทั้งหมดเนี่ยนะจะทำให้ลดต้นทุนเพิ่มกำไรได้หรือรวยได้เนี่ย มันต้องเข้าใจว่าถ้าผมสรุปง่ายๆครับ หลังจากเรียนจบปริญญาเอก supply chain มา ผมสรุปง่ายๆว่าตัวหายนะของทุกสิ่งทุกอย่างตัวเพิ่มปัญหาต่างๆ ก็คือ I Inventory มี 2 เรื่องนะครับ มี Stock out Stock out คือเขาสั่งของไม่มีของเลย มันต้องมีของของที่พอดี แต่พอสต็อกเยอะปั๊บผลคืออะไรครับ 3M มาแล้วครับ ถ้าผมมองทรัพยากรของบริษัทเราเนี่ยมีทั้งหมด 4 ผมง่ายๆ 4M นะครับ M ตัวจุดปัญหาทั้งหมดคือ M ตัวแรกคือ M Material ครับหรือ Inventory ครับ เพราะว่า Inventory เกิดขึ้นผลคืออะไรครับ 1 เงินลงทุนมาทันทีครับ 2 นะครับ สินทรัพย์ตัวโกดังตัวพื้นที่โรงงานมาหมดครับ มาเลยทันทีเลยครับ 3 อุปกรณ์เครื่องจักรมาทันทีเลย แล้วคนมาทันทีครับ เห็นไหมครับ M เดียวมานะครับ คนมาตึกอุปกรณ์มา เงินลงทุนมาทุกอย่างมาหมดเลย คนเก่งวันนี้เขาถึงพยายามบริหารให้ I พอดีคำว่า I มีกี่ตัวครับ I มีแฝงทุกจุด วัตถุดิบนะครับ อยู่ที่ I จะซื้อ อยู่ที่ฝ่ายจะซื้อ ระหว่างการผลิตก็คือ WIP ไง Work in Process ไง I จึงไม่ใช่สินค้า FG ไม่ใช่สินค้าสำเร็จรูปครับ พอสินค้าสำเร็จรูปครับก็คือ Finished Good ก็อีกตัวหนึ่งการขายและการตลาดนะครับ ก็อีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้น I จะถูกแฝงอยู่ทุกจุด แต่ทำไมเราถึง streamline ให้ I มันสมดุลได้ นี่หัวใจเลยนะครับ หัวใจของโลจิสติกเลยกับ supply chain เลย เพราะฉะนั้นหลักการเนี่ย ถ้าโลจิสติกมันคือ physical flow มันคือการไหลของสินค้านะครับ ผมก็เรียนเบื้องต้นว่าโลจิสติกมีทั้งหมด 3 ส่วน ส่วนแรกคือ inbound logistics ขาเข้าครับ ขาเข้าคือตั้งแต่เราซื้อของซัพพลายเออร์ครับไล่จนถึงอะไรครับปิดหลังโรงงานครับเขาเรียกว่า inbound logistics ขาเข้าเลย พวกนี้ก็ต้องวัดอย่างดีต้องบริหารงานจัดซื้อบริหารการขนส่งขาเข้า บริหารสต็อก raw mat ทุกอย่างต้องเป๊ะเลย จนถึงเราทำ FG เสร็จไปกองอยู่หลังคลังเนี่ยเขาเรียกว่าขาเข้า อีกตัวหนึ่งครับเขาเรียกโลจิสติกขาออกครับขาออกจากไหนจากหลังโรงงานเราจะถึงลูกค้าไม่รู้อยู่ถึงไหน ลูกค้าจากค้าส่งค้าปลีกก็ว่ากันไปตามสภาพ แต่อีกตัวหนึ่งคนลืมสนใจครับเขาเรียกว่าโลจิสติกผู้โดยสารครับในองค์กรหนึ่งจะมี 3 ส่วน inbound outbound แล้วก็ passenger logistics โลจิสติกผู้โดยสารคืออะไรครับ กรณีบางโรงงานนะครับขนคนไปทำงานไงทำเลที่ตั้งไม่ได้ ต้องขนคนเข้าโรงงานก็เสียค่าขนส่ง บางทีรถ10 คันครับ บางทีรถไปคว่ำกลางทางนะโรงงานพังทั้งวันเลย ก็มี เพราะฉะนั้นต้นทุนขนส่งก็ต้องบริหารเอ๊ะจะทำไงถึงจะต้นทุนต่ำสุด ทีนี้พอมาดู flow อีกทีนึงครับมันมี flow domestic กับ inter flow domestic คือเนี่ยครับคือโรงงานเรานะหาซัพพลายเออร์นะครับในประเทศ หาลูกค้าในประเทศอยู่แค่นี้ แต่มีอีก flow หนึ่งครับ international logistics เป็นโลจิสติกระหว่างประเทศครับ เรื่องสำคัญมาก บางทีเราต้องคิดถึงการระวางใช่ไหมต้องคิดถึงการขนส่งระหว่างประเทศเข้ามา จะใช้ระวางแบบไหน ใช้ขนส่งแบบไหนวิธีแบบไหน ใช้เงื่อนไขประกันยังไง และที่สำคัญอีกตัวหนึ่งครับ ไม่ใช่แค่นี้นะครับ ใช้เงื่อนไขต้นทุนยังไงบ้าง มันต้องดู global sourcing เก่งมาก พวกนี้จะ import ทั้งมีทั้ง import export ครับ มีทั้งนำเข้าและส่งออกเหมือนกันหมด แล้วก็มี import export เหมือนกัน ถ้าลูกค้าเขาเรียกว่าเป็น export out ถ้าเป็นฝั่งจะซื้อเขาเรียกว่า import in เพราะฉะนั้นจุดต่างๆโลจิสติกมันจึงมีตั้งแต่ในประเทศระหว่างประเทศ มันมีในประเทศยังมีอะไรครับ ขาเข้าขาออกแล้วก็ผู้โดยสาร เพราะฉะนั้นถ้าง่ายๆครับจุดสำคัญอยู่ I ฮะ I เนี่ยต้องรีดให้บางสุด รีดให้พอดีครับศัพท์ที่เขาชอบเรียกว่า optimization นะครับ พอดีอย่าคิดว่าไม่มีมันต้องมีสต็อก ตัวมันจะปราบ I ได้คือตัวไหนครับนี่ครับ การไหลข้อมูลครับ IT ต้องมาเป๊ะ IT ตัดสินใจได้เร็วไม่เร็วคืออะไรครับ นั่นคือตัวตัดสินใจวันนี้ไง ที่เราเรียนวันนี้ไง คุณมีซอฟต์แวร์ SAP ราคาเป็นหลายร้อยล้าน แต่คุณตัดสินใจไม่ได้ก็มีค่าเท่ากับศูนย์อยู่ที่การตัดสินใจต่างหากว่าตัดสินใจเร็วช้าครับ ตัดสินใจเรื่องอะไรนี่เราต้องเรียนวันนี้ฮะเรื่องตัดสินใจเพื่อให้ข้อมูลมันไหลเร็วสุด ได้เคาะกระดานเร็วๆ เพื่อให้มันเดินเร็ว เพราะฉะนั้นคำว่าการจัดการ supply chain ผมพูดง่ายๆ information flow management ครับ ง่ายๆเลย Logistics physical flow ครับ ทีนี้มาดูความเป็นไปมาของตัวชี้วัดครับ ที่จริงของเราเนี่ยนะฮะตั้งแต่ปี 50 ฮะเราก็ทำพวกนี้ทำยุทธศาสตร์พัฒนาอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ไทยปี 50 มานะครับ จนปัจจุบันเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ฉบับที่ 3 60 ถึง 64 ครับ ไอกองโลจิสติกเราก็จริงๆ เราทำตัวชี้วัดตั้งแต่ปี 53 มา ที่จริงเราสตาร์ทตั้งแต่โน่นประมาณช่วงปี 48 นะครับ เริ่มสตาร์ทของสำนักโลจิสติกตั้ง 48 มาเรื่อยๆครับ ก็ตอนเราวิจัยก่อนตอนหลังก็มาทำโครงการเพิ่มยีปาถามาจนถึงปี 53 เนี่ยเรามี LPI เกิดขึ้นของประเทศไทยครับ ซึ่ง LPI เนี่ยนะฮะ ก็เป็นตัวหนึ่งครับที่ใช้ในการประกวดรางวัลโลจิสติกดีเด่นประเภทโลจิสติกและการจัดการ supply chain หรือโซ่อุปทานครับ แต่คำว่า LPI เนี่ยมันมี 27 ตัวจริง แต่ไม่จำเป็นจะต้องมี 27 ตัวครบทุกตัวครับ ถ้ามีครบถือว่าเก่ง มันควรมีตามความเหมาะสมกับอุตสาหกรรมตัวเอง ไม่จำเป็นจะต้องมีครบทุกตัวก็ได้ ตัวไหนไม่จำเป็นก็เอาออกไปนะครับ หัวข้อบทถัดไปนะครับจะเป็นการเกี่ยวความสำคัญของตัวชี้วัดโลจิสติกส์ครับซึ่งหัวข้อนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องหลักๆความเป็นมาของตัวชี้วัดมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เรื่องของ ROI มันมีผลต่ออย่างไงบ้าง แล้วที่สำคัญที่สุดครับมันจะเกี่ยวข้องกับการนำตัวชี้วัดเนี่ยนะฮะไปประเมินศักยภาพโลจิสติกส์ครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ